I'm very happy. Oh.
<laughs>
แม่ขอทางนะครับ แม่
อันนี้แม่เฒ่าเด้อแม่เฒ่าเด้อ
ครับ
เป็น 10 ประตูเขายังได้
บ่ได้ทำงานนะ
มันจะเลยเวลานี่จะ
No party.
บ่แม่น บ่แม่น บ่แม่น
ยายขอทางนะครับ
เอ้ย เป็นยังไง มันตายไปแล้ว มันตาย ตายเว้ย
<laughs>